หัวใจของเยรูซาเล็มคือเขตเมืองเก่าหรือโอลด์ซิตี้ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโก มีความหมายอย่างล้ำลึกในเชิงประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมและจิตวิญญาณ ความพิเศษของพื้นที่ไม่เกิน ศูนย์จุดเก้า ตารางกิโลเมตรนี้ คือความเป็นศูนย์กลางของศาสนายูดาย ศาสนาอิสลาม และศาสนาคริสต์เขตเมืองเก่าคือที่อาศัยของชุมชนคนยิว คนอาร์เมเนีย คนคริสต์ และคนมุสลิม แก่นของหัวใจน่าจะอยู่ที่ Temple Mount หรือพระวิหารศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างโดยศาสดาโซโลมอนแห่งศาสนายูดาย เชื่อมต่อไปยังกำแพงตะวันตกของคนยิว และสถานที่ตั้งของ Dome of the Rock และมัสยิดอัลอักซอ ศูนย์กลางแห่งศรัทธาของคนมุสลิม แห่งศาสนาอิสลามเสียงเพลงประกอบในงานพิธีฉลองวันชาติอิสราเอลครบรอบ หกสิบเก้า ปี จากบริเวณกำแพงสูงใหญ่ หรืออีกชื่อคือกำแพงร้องไห้ ทางตอนใต้ของโอลด์ซิตี้ กำแพงตะวันตกนี้คือจุดสำคัญสำหรับชาวยิวในแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ กำแพงร้องไห้คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของคนยิว คนที่ได้ไปเยือนซาบซึ้งตามความเชื่อที่ว่าคนอิสราเอลได้หวนกลับคืนสู่แผ่นดินตามพันธสัญญา Western Wall อยู่ในเขตชุมชนคนยิว พื้นที่นี้เคยอยู่ภายใต้การควบคุมของจอร์แดน จุดเปลี่ยนคือสงคราม หก วันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่ออิสราเอลชนะสงคราม สั่งให้ทำลายเขตที่อยู่ติดกันของชาวโมร็อกโก เพื่อเปิดทางให้คนเข้าออกกำแพงตะวันตกด่านตรวจทางเข้าออกกำแพงตะวันตกหรือกำแพงร้องไห้ จะมีเจ้าหน้าที่พกอาวุธ คอยตรวจตรา รักษาความปลอดภัยตลอดเวลา มองมุมสูงเลยกำแพงร้องไห้คือ Dome of the Rock และมัสยิดอัลอักซอ ศาสนสถานสำคัญทางประวัติศาสตร์อิสลาม มัสยิดแห่งนี้คือสถานที่ที่ศาสดามูฮัมหมัดละหมาด ก่อนที่ถูกนำตัวขึ้นสู่ชั้นฟ้าเบื้องสูงโดมสีทองอร่ามแสดงถึงศิลปะแบบมุสลิม ที่เน้นสีทองเป็นส่วนใหญ่ ภายในตัวอาคารของทั้ง Dome of the Rock และมัสยิดอัลอักซอ สงวนไว้สำหรับคนมุสลิมเท่านั้น พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของคนมุสลิม ปัจจุบันนี้ดูแลโดยรัฐบาลจอร์แดน แต่เมื่อสหรัฐรับรองทั้งเมืองเยรูซาเล็มว่าเป็นเมืองหลวงของอิสราเอล ทั้งที่ปาเลสไตน์ก็พยายามอ้างเช่นกันจึงอาจจะยิ่งนำไปสู่ความกังวลว่าจะเกิดการรื้อถอนสถานศักดิ์สิทธิ์ของคนมุสลิมในที่สุด โบสถ์อันงดงามเก่าแก่ของศาสนาคริสต์ The Church of the Holy Sepulchre ทางตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองเก่า เป็นหนึ่งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแห่งหนึ่งของชาวคริสต์ เชื่อว่าเป็นโบสถ์ที่พระเยซูทรงฟื้นคืนชีพ
But today we finally acknowledge the obvious, that Jerusalem is Israel's capital. To Jerusalem,
ในวันเดียวกับที่โด นัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐ
and to recognize
ประกาศรับรองเยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวงของอิสราเอล
that city
ได้เห็น การประดับธงชาติสหรัฐ
for the Israelis,
และอิสราเอลคู่กันบนกำแพงที่เขตเมืองเก่า
and a great deal.
ซึ่งย่อมหมายถึงความสัมพันธ์ที่แนบแน่นยิ่งขึ้นระหว่างสองประเทศ แต่กำลังเกิดขึ้นท่ามกลางความเป็นห่วงของนานาชาติ โดยเฉพาะโลกมุสลิม ที่กำลังเฝ้ามองอนาคตของโอลด์ซิตี้ หัวใจของเยรูซาเล็ม